กลัวเหมือนกับว่าเดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นแต่ว่าในช่วงเวลานั้นเขาอยู่กับเราไง
อืม อืม
เรากลัวเหมือนแบบว่าโดนที่เคยผ่านมานี่เคยโดนแบบนี้ไง
อืม
คือแต่เหมือนกับว่าคดีคดี เขา ทั้งทั้งที่ว่าเราไม่รู้เรื่องเลย
อ่าอ่า
เพราะว่านั้นแต่ว่านั้นยังโชคดี ในเวลาเกิดเหตุทางนู้นอ่ะตัวตัวเจ้าตัวยังอยู่เรือนจำแล้วถ้าเจ้าตัวอยู่ข้างนอก อะไรจะเกิด มาช่วงนี้คือก็มีอยู่อย่างเดียวที่ว่า คือหมายถึงว่าเราเราเราเอาโฉนดของพ่อเนี่ยเราไปตั้ง เพราะว่าเราไม่มีเงินจ้างทนาย
อ่า
เราก็เอาโฉนดเนี้ยไปตั้งที่สหกรณ์ออมทรัพย์ที่ว่าอยู่ตลาดเมืองใหม่
อืม
เราเอาโฉนดของพ่อบัญชีของลุง เพราะว่าคือทางพ่อเรานี่ไม่มีตังค์เลย
อืม
ลุงก็ช่วยเราพ่อก็ช่วยเรา แล้วก็เอาโฉนดเนี้ยไปตั้งเอาตังค์เนี้ยไปให้ค่าทนาย
อืม
แต่ว่าช่วงนี้คือระยะเวลาห้าปี คือหมายถึงว่าสิ้นสุดปีนี้ละ
อืม
ปีห้าสามเนี่ยธันวา
อืม
เรายังเรายังไม่มีจ่ายให้เขา
อืม
ไม่ถ้าได้ก็ให้ มา
ให้มารายงานตัว
มอบตัว
อ่า
มารายงานตัวกับผู้ว่า
ว่าคนนี้ดีมากๆเลย
เออก็พูดดังๆเลยครับพูดพูดเพราะว่าคนดีมากก็
ผู้ว่าเนี่ยเป็นคนดีมากๆเลยแบบว่าทางพวกเราทางชาวบ้านนี้นับถือ
อืม อืม
ไม่เหมือนผู้ว่าคนอื่นๆนะ
Terima kasih Puan, terima kasih Puan banyak ah. Puan tolong tolong cara wi orang wi orang boleh mari duk seni. Ah, nak ajak tu wi demo demo hak nak klik, hak nak klik rumah. Klik boleh Puan nak tolong.